จริงๆฟีลลิ่งตอนแรกแดงว่าเหมือนชาเขียว
ก็คล้ายอย่างคล้ายชาเขียวอยู่นะ
ชวนค่ะอาจารย์ อาจารย์ ใบหม่อนค่ะ อาจารย์ช่วยบอกวิธีหน่อยว่าที่เขาบอกว่าทำชาใบหม่อนน่ะเราจะเลือกเอาไปทำยังไงดีคะ
ค่ะคือชาใบหม่อนเนี่ยจริงๆทำง่ายมากเลยนะคะเราแค่เลือกใบให้ถูกต้องนะคะใบที่ว่าเนี่ยก็จะคือใบเพสลาดนะคะ
ใบเพสลัดคืออะไรคะอาจารย์
คำว่าเพสลาดก็คือไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูให้รู้จักว่าไหนคือใบแก่ไหนคือใบอ่อนและดูจริงๆใบอ่อนก็คือตรงยอดนะคะไล่มาเรื่อยๆถ้าเราจับดู
ตรงยอด เขียวๆนิ่มๆ
เราก็จะบอกว่านิ่มๆนะคะแล้วพอไล่มาเนี่ยอันนี้ใบที่1 2 3เนี่ยนะคะแล้วก็ใบที่4ก็ยังคงนิ่มอยู่นะเราก็ยังไม่เอาใบที่5ก็ยังนิ่มอยู่นะพอใบที่6อ่ะเริ่มแข็งละนะมาลองจับดูนะใบที่6มันก็จะเริ่มนั่นอีกซึ่งการนับใบนี่ไม่เท่ากันนะคะในแต่ละพืชแต่ละชนิดเนี่ยเพราะว่ามันเจริญเร็วไม่เท่ากันนะพอใบที่6ได้เราก็นับเอาใบที่6ตั้งแต่ใบที่6ไปใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9ไปเรื่อยๆเลยค่ะไปกระทั่งถึงจุดที่เราเรียกว่ามันแก่จนมาถึงโคนเนี่ยเราเก็บได้จนถึงโคนนะ
แล้วเวลาเด็ดก็คือเด็ดปกติเลย
ค่ะเด็ดปกติเด็ดทั้งก้านเลยค่ะวิธีเด็ดง่ายๆคือเด็ดนี้ค่ะ
เด็ดทั้งก้าน แล้วยังไงต่อคะอาจารย์
เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำ เราก็จะล้างถ้าเยอะๆก็ใส่กะละมังล้างเลยค่ะพยายามล้างให้สะอาด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำเลยให้แห้งเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราเอาเปียกๆนี่ไปคั่วเดี๋ยวมันจะตายนึ่ง
แห้ง
เพราะบริเวณที่มีน้ำเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการที่แบบเจอความร้อนที่มากกว่าปกติ ต้องแห้งสนิทเดี๋ยวเรารอให้แห้งสนิทนิดนึงแล้วเราจะไปคั่ว
คือตากแดดเลยใช่ไหมคะอาจารย์ หรือว่า
ไม่อะไม่ต้องตากแดดผึ่งลมเนี่ยค่ะ
ผึ่งลม
ผึ่งลมเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราจะไปคั่ว
1 2 3นี้ ก็คืออาจารย์บอกว่าไม่ต้องหั่นเล็กมากนะคะ
ไม่ต้องเล็กมากค่ะไม่ต้องเล็กมาก แล้วก็หั่นก้านละอันนี้ ก้านหั่นสัก2ที เพราะก้านมันหนาหน่อยคราวนี้เราก็เอาใส่นั่นได้เลย เปิดไฟอ่อนแล้วก็ใส่ได้เลย เนี่ยแห้งมากขึ้นแล้ว ตอนนี้ตรงบริเวณใบอะได้แล้วแต่บริเวณก้านยังไม่ได้
มันเริ่มกรอบแล้ว
เนี่ยมันกรอบแล้ว
อันนี้คือแห้งจริง
ค่ะ เนี่ยแห้ง นะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่า2ใบออกมาได้ประมาณนี้
อันนี้ไม่ใช่ชาเขียวนะคะทุกคนเป็นใบหม่อนนะคะ
ชาใบหม่อน จะเห็นว่ามันสีเขียวสวยมาก
โอเค
ยังเป็นผงหยาบนะคะเป็นผงหยาบอย่างเงี้ยดีค่ะเราก็จะแบ่งครึ่งนะเพราะเรามาจาก2ใบนะประมาณนี้
อันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะก็ใส่ผงชาลงไปเลย ไม่ใช่ผงชามันคือใบหม่อนที่คั่วแล้ว
ผงใบหม่อน ค่ะใบหม่อนที่คั่วแล้วทิ้งเอาไว้
ขออนุญาตยกมาดม
กลิ่นดีไหม
หอมทุกคนอาจารย์หอม
กลิ่นดีค่ะ
หอมจริง
เดี๋ ยวจะรอให้มันจมแล้วเราค่อยดื่มนะคะ
นี่อาจารย์ชงให้เราเสร็จแล้วนะคะ
เราได้ชาละนะคะเดี๋ยวเราจะลองดื่มดูเพราะว่าเมื่อกี้ดมกลิ่นก็ดูหอม
หอม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หอมจริงๆค่ะจริงๆฟีลลิ่งตอนแรกแดงว่าเหมือนชาเขียว
ใช่แรกๆดมเหมือนชาเขียว
อืม
ก็คล้ายอย่างคล้ายชาเขียวอยู่นะ
อืม จริงค่ะ
คล้ายมากเลย รสเป็นไงคะ
ดีมาก
เนี่ยค่ะรสอร่อยค่ะรสใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นจริงๆอันเนี้ยมันลดต้านการอักเสบแล้วก็ช่วยในเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดไขมันในเลือดได้เพราะฉะนั้นก็ทำเป็นชาประจำบ้านใช้สลับหมุนเวียนกันนะคะเราก็จะได้อาหารที่เสริมเพื่อที่จะดูแลสุขภาพโดยไม่ต้องพึ่งยามากนะ
ดีมากทุกคน ซึ่งก็กินตอนไหนก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
แนะนำว่าควรจะเป็นช่วงก่อนอาหารนิดหน่อยวันละ2 ครั้ง
ลองดูนะคะอร่อยจริงๆชวนค่ะอาจารย์